ทำไมนะคะตัวเขาถึงเงียบหายไปนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน และอันนี้นะคะก็เป็นหน้าไพ่ที่หญิงเลือกมานะคะสามใบไปดูกันว่าเราจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะเป็นไพ่ King of Cups นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนออกจีนๆหน่อยหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายได้ เป็นคนประเทศจีนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นไทยจีนก็ได้ ไต้หวันฮ่องกงญี่ปุ่น โดดเด่นไปทางนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ไพ่พระนะคะไพ่ Hierophant เนาะใบนี้จะแสดงออกถึงว่าถึงเขาจะเงียบหายไปนะคะ เขาก็ไม่ได้มีคนอื่นนะ เป็นไพ่สันโดษนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะที่เขาเงียบหายไปเนี่ย ก็เพราะว่าเขาทำงานยุ่งนั่นเองนะคะ งานของเขาเนี่ยมีการต่อยอดนะคะ มีการเปิดสาขาหรือว่ามีการทำมีการทำธุรกิจเพิ่มนะคะ ก็เลยเงียบไปนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ค่ะ